สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ครับ คู่แรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น 23-24 ครับ เป็นการเจอกันของทางด้านเบิร์นลี่ย์ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เกมนี้เป็นการเจอกันระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ครับ อย่างเป๊ป กวาดิโอลาครับ และเวียงซองกอมปานีครับ โดยทั้งคู่เคยร่วมงานกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ และร่วมคว้าแชมป์กันมามากมาย โดยตอนนั้นกัมปานียังเป็นนักเตะเกมนี้ต้องโคจรมาเจอกันหลังเบิร์นลี่ย์เพิ่งเลื่อนชั้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพครับ สถิติ 5 เกมหลังของทางด้านเบิร์นลี่ย์ครับ ฟอร์ม 5 เกมหลังถือว่าอยู่ในระดับที่พอใช้ได้ หลังเก็บชัยไปได้ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ครับ แต่ผลงานในบ้านของเขาก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี โดยเก็บชัยไปได้ถึง 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมนี้ต้องเปิดบ้านเจอกับทีมทีเด็ดที่มีเกมรุกและเกมรับดูแล้วเป็นเรื่องยากของเบิร์นลี่ย์ครับ ที่จะเปิดรังเก็บ 3 แต้มจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีหลังเก็บชัยไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ ส่วนนอกบ้านของเขาค่อนข้างทำได้ต่ำกว่ามาตรฐาน หลังเก็บชัยไปได้แค่ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ครับ ถือว่าฟอร์มค่อนข้างแย่ครับ กับระดับของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เกมนี้เปิดลีกใหม่ครับ นักเตะหลายๆคนก็พร้อมไล่ล่าแชมป์แล้ว บวกกับมันสมองของเป๊ปพวกเขาฟอร์มตกไม่นานแน่ครับ เกมนี้ถึงจะเล่นนอกบ้าน แต่ความพร้อมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกตำแหน่งดูแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกเก็บชัยได้อย่างแน่นอนครับ สถิติเจอกัน 5 เกมล่าสุดของทั้งคู่นั้น เป็นทางด้านเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีไปทั้งหมดเพราะเขาไม่เสียประตูให้เบอร์ลี่เลยสักลูกครับ แต่ยิงไปถึง 17 ประตูครับ เกมนี้เปิดเรทราคามาที่ทีมเยือนต่อลูกควบลูกครึ่งครับ ดูแล้วเป็นราคาที่ค่อนข้างน้อยเกินไปสำหรับฟอร์มทีมเกมรุกดุเดือดอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ และทางด้านเดวินเดอะบอยครับบัญชาแดนกลางพร้อมแอสซิสต์ให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์ครับ หัวหอกสุดอันตรายของทัพเรือใบสีฟ้าครับ เกมนี้ดูแล้วเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกขยี้เบอร์ลี่คาถิ่นแน่นอนครับ
ส่วนทางด้านใครที่กำลังมองหาเว็บดีๆ การันตีความปลอดภัยแบบ 100% นะครับ ต้อง Betsand เลยนะครับ เข้าหน้าเว็บที่ Betsand www betsand นะครับ หรือว่าแอดไลน์มาที่ BETSAND Betsand อย่าลืมแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ